พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า คณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง
การหารทศนิยมเมื่อตัวตั้งเป็นทศนิยมและตัวหารเป็นจำนวนนับ
การหาผลหารโดยใช้การหารสั้น ศูนย์จุดหก หาร สอง เท่ากับเท่าใด จากรูป ศูนย์จุดหก แบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง แต่ละส่วนเท่ากับ ศูนย์จุดสาม ดังนั้น ศูนย์จุดหก หาร สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสาม แสดงเป็นวิธีการคำนวณโดยการหารสั้น ศูนย์จุดหก หาร สอง ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสาม หก หารด้วย สอง ได้ สาม ผลหารมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ
จากรูปนี้นะครับ ส่วนที่ระบายสีแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม จากรูปส่วนที่ระบายสี ศูนย์จุดหนึ่งห้า แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน แต่ละส่วนเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดังนั้น ศูนย์จุดหนึ่งห้า หารด้วยสาม เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แสดงเป็นวิธีการคำนวณโดยการหารสั้นดังนี้ สิบห้า หารด้วยสาม ได้ห้า ผลหารเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนั่นเอง มาดูการหาผลหารโดยใช้การหารยาวกันนะครับ หกสิบห้าจุดเก้าสอง หารด้วยสิบหก ใช้หลักการเดียวกับการหารจำนวนนับด้วยจำนวนนับ โดยเขียนจุดทศนิยมของตัวตั้งและผลหารให้ตรงกัน สิบหก คูณ สี่ ได้ หกสิบสี่ หกสิบห้า ลบ หกสิบสี่ เหลือ หนึ่ง ดึง เก้า ลงมานะครับ สิบหก คูณ หนึ่ง ได้ สิบหก สิบเก้า ลบ สิบหก เหลือ สาม ดึง สอง ลงมานะครับ สิบหก คูณ สอง ได้ สามสิบสอง สามสิบสอง ลบ สามสิบสอง เหลือ ศูนย์ ดังนั้น หกสิบห้าจุดเก้าสอง หารด้วย สิบหก เท่ากับ สี่จุดหนึ่งสอง นักเรียนครับ ในกรณีที่ตัวหารมีมากกว่า หนึ่ง หลัก ควรใช้การหารยาวนะครับ มาดูการหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนกันนะครับ หาผลหารของ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ หารด้วย เจ็ด ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ หารด้วย เจ็ด ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ เขียนในรูปเศษส่วนจะได้เป็น เศษ สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ เศษ สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย หารด้วย เจ็ด จะได้เท่ากับ เศษ สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย หารด้วยเศษ เจ็ด ส่วน หนึ่ง ทีนี้คูณด้วยส่วนกลับของตัวหารนะครับ จะได้เท่ากับ เศษ สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ เศษ หนึ่ง ส่วน เจ็ด เป็นส่วนกลับของเศษ เจ็ด ส่วน หนึ่ง นั่นเองนะครับ นำเจ็ดมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนออกนะครับ จะได้เป็น เศษ สามร้อยสอง ส่วน หนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ สามจุดศูนย์สอง นะครับ ดังนั้น ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ หารด้วย เจ็ด เท่ากับ สามจุดศูนย์สอง มาดูการหาค่าประมาณของผลหารกันนะครับ หาผลหารของ สิบสามจุดแปด หารด้วย แปด หาค่าประมาณเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง แสดงผลหารโดยใช้วิธีหารยาวนะครับ สิบสามจุดแปดศูนย์ศูนย์ หารด้วย แปด แปดคูณหนึ่ง ได้ แปด สิบสามลบแปด เหลือ ห้า ดึง แปด ลงมานะครับ แปดคูณเจ็ด ได้ ห้าสิบหก ห้าสิบแปด ลบ ห้าสิบหก เหลือ สอง ดึงศูนย์ลงมานะครับ แปดคูณสอง ได้ สิบหก ยี่สิบ ลบ สิบหก เหลือ สี่ ดึงศูนย์ลงมานะครับ แปดคูณห้า ได้ สี่สิบ สี่สิบ ลบ สี่สิบ เหลือ ศูนย์ นั่นคือ สิบสามจุดแปด หารด้วย แปด เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสองห้า นักเรียนครับ หนึ่งจุดเจ็ดสองห้า ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสาม หาค่าประมาณเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งนั่นเอง ดังนั้น สิบสามจุดแปด หารด้วย แปด ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นักเรียนครับ ถ้าต้องการผลหารเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ให้หารถึงทศนิยมตำแหน่งที่สอง ถ้าต้องการผลหารเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง ให้หารถึงทศนิยมตำแหน่งที่สาม เช่น หนึ่งจุดเจ็ดสอง ค่าประมาณเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งคือ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดสองห้า ค่าประมาณเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งคือ หนึ่งจุดเจ็ดสาม หนึ่งจุดเจ็ดสองห้า ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มคือ สอง มาดูการหารทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่งด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยยี่สิบหก หารด้วย สิบ เท่ากับ สิบสองจุดหก แปดสิบเจ็ดจุดสาม หารด้วย สิบ เท่ากับ แปดจุดเจ็ดสาม ศูนย์จุดเก้าห้า หารด้วย สิบ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าห้า สังเกตว่าผลหารได้จากการเลื่อนจุดทศนิยมของตัวตั้งไปทางซ้าย หนึ่ง ตำแหน่ง มาดูกันต่อนะครับ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า หารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ สี่จุดสามเจ็ดห้า แปดร้อยหกสิบเอ็ด หารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ แปดจุดหกหนึ่ง เก้าจุดสี่ หารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสี่ สังเกตว่าผลหารได้จากการเลื่อนจุดทศนิยมของตัวตั้งไปทางซ้าย สอง ตำแหน่ง มาดูกันต่อนะครับ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หารด้วย หนึ่งพัน เท่ากับ สามจุดหนึ่งเจ็ดสอง สี่สิบแปด หารด้วย หนึ่งพัน เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่แปด หก หารด้วย หนึ่งพัน เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก สังเกตว่า ผลหารได้จากการเลื่อนจุดทศนิยมของตัวตั้งไปทางซ้าย สาม ตำแหน่ง นักเรียนครับ การหารทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน ผลหารได้จากการเลื่อนจุดทศนิยมของตัวตั้งไปทางซ้าย หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง และ สาม ตำแหน่งตามลำดับ มาดูการหารทศนิยมเมื่อตัวตั้งเป็นจำนวนนับ และตัวหารเป็นจำนวนนับ หาผลหารของ สิบหก หารด้วย เจ็ด หาค่าประมาณเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง แสดงวิธีการหาผลหารโดยใช้วิธีการหารยาวนะครับ นักเรียนครับ เขียนจำนวนเต็มเป็นทศนิยม สิบหก เท่ากับ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วใช้วิธีหารเช่นเดียวกับการหารทศนิยมด้วยจำนวนนับ เจ็ด คูณ สอง ได้ สิบสี่ สิบหก ลบ สิบสี่ เหลือ สอง ดึงศูนย์ลงมานะครับ เจ็ด คูณ สอง ได้ สิบสี่ ยี่สิบ ลบ สิบสี่ เหลือ หก ดึงศูนย์ลงมานะครับ เจ็ด คูณ แปด ได้ ห้าสิบหก หกสิบ ลบ ห้าสิบหก เหลือ สี่ ดึงศูนย์ลงมานะครับ เจ็ด คูณ ห้า ได้ สามสิบห้า สี่สิบ ลบ สามสิบห้า เหลือ ห้า นักเรียนครับ ต้องการหาค่าประมาณของผลหารเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง จึงต้องหาผลหารเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง ซึ่งในการคำนวณหาผลหารนะครับ ต้องคำนวณให้ได้จำนวนตำแหน่งทศนิยม มากกว่าที่โจทย์กำหนดอีกหนึ่งตำแหน่งนั่นเอง ค่าประมาณของผลหารเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง สองจุดสองแปดห้า จะได้ประมาณ สองจุดสองเก้า นะครับ ดังนั้น สิบหก หารด้วย เจ็ด ได้ประมาณ สองจุดสองเก้า